เฟิร์สมึงมั่นใจอ่ะมึงเป็นเทเลทับบี้
อันนี้แหละ อันนี้แหละฮาดี
บอนบอน
น่าเหี้ยมาก
บอน ดูพี่กับดูพี่กับไอ้ป้องใส่แว่นสแวักโยของพี่ดิพับขึ้นโยโยขอไอ้มอนนี่มอนมึงหลงกลุ่มเปล่า มาเริ่มไม่เปิดรายการกันเหรอ มอนเปิดดิมอนเปิดดิ
ผมเปิดนะ
เออ
สวัสดีครับนี่กับผมสองดามนะฮะแล้วก็อยู่กับแนปปี้
เฮ้ย ต้องเปลี่ยนใหม่เว้ย
แกอะไรวะ
เวลามอนเปิดรายการเว้ยมอนต้องบอกว่าวันนี้อยู่กับผมเที่ยงวัน แล้วก็จะมีพระอาทิตย์ขึ้นโอ้โอ้ ลาลา
อุ้ยแต่แต่บอกเลยว่าพาร์ทตอนโตแม่งหุ่นโคตรเซ็กซี่มากตอนนี้มีลูกแล้วสองคน
ฮะ
ผมก็เห็นนี่แน่
เฮ้ย
ให้ยูทูบยูทูบกล้วยอะไรอุ้ยหยาบคาย
วับวับ
ฉับคายรับไม่ได้อะ
อ่าอ่า
เอาละฮะสวัสดีทุกคนนะฮะก็อยู่กับเทเลทับบี้นะฮะ
เฮ้ยรู้จักรู้จักว่าพวกเราชื่อตัวอะไรกันบ้างเนี่ยแต่ละตัวเนี่ย
ผมไม่รู้อะ
เออผมไม่รู้อ่ะ
เอ่อผมเอ่อตัวผมชื่อเทเลทับบี้ม่วงนะฮะ
เอาว่า
เฮ้ย
ตัวพี่เบิร์ดชื่อเทเลทับบี้แดง
เฮ้ยลงไปเลย
เฟิร์ส
ข้างหลังพี่อ่ะ
เดี๋ยวอะไร
ขอดูหน้าชัด
เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สทีมทีมทีมวันนี้คือทีมเทเลทับบี้นะเฟิร์ส
ๆไอ้นี่มันเทเลทับบี้เหลืองอะถูกแล้วพี่แต่แต่หน้าหน้ามันอะไร
ไม่พี่พอดีว่าหัวมันโดนฝนมาไงต้องเอาไปซัก
ไม่ได้หัวโดนฝน
อ๋อ
พี่ว่าพี่ว่างบน้อยมีตังค์ซื้อเสื้อเฮียได้ได้หัว
อ๋อ
ไอ้เหี้ยงบน้อย
โอ้โห โคตรห่า
งบน้อยว่าแล้วหน้าหายด้วย
เออ โอ้
โอ้ยท้องแข็งปวดหัวเยอะโอ้ย
มา
ปวดหัวหนักก็เดิมอีก
วันนี้เราก็มาเล่นแบบ
มาพี่เลย
Murder เหมือนเดิมนะ
โมเดอร์เหรอ
มัน
หมดแล้วพี่กดจับดิเห็นพี่จะเห็นคนที่แตกต่างสุดอะ
ใช่ Murder กูเกลียดหน้ามันมากเลยบอกตรงๆเทเลทับบี้อยู่ไหน
อ๋ออ๋อลาลาเอาบินไปแล้ว
เอา
พี่ว่าคนไม่กลัวคนไม่
เฮ้ยไอ้เฟิร์สเฟิร์สหน้ามาก่อนดูนี่
อะ
เอาไอ้บอสไปหาก่อนไหม
มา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  มอนมา
ไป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 หาเจเนปี้เพื่อนกัน
อ้าวอยู่ดิ
ไอ้เราต้องรวมตัวเราต้องรวมตัวเราต้องรวมตัวเออโยสแวกสแวกโย
ตัว
รวมตัวอีกแล้วเหรอพี่
โย โยสแวก
อุ๊บ
ไข่ข้าววะ
ใครยิงกันเนี่ยไอ้บอส
ใครแม่งใครแม่งยิงโดนกู
ไม่ไม่ไม่ฆาตกรอยู่นั่นผู้หญิงไอ้ตัวผู้หญิงนั่นน่ะ
ไม่ พี่ป้องไงยิงพี่บอสตาย
เอ้า
อ๋อเหรอ ไม่ไอ โอ เอ็ม จี เนี่ยไอผู้หญิงคนเนี้ยรู้สึกจะเป็นฆาตกร
คือไม่คือผมได้เพิ่งได้มาใหม่ก็เลย
กูว่า กูว่าตอนเนี้ยไอตอนเนี้ยไอป้องอ่ะเป็นฆาตกรกูตายคนแรกอีกแล้วเนี่ย
เราดูให้แรงว่า
ตายคนแรกอีกแล้วเนี่ย
พี่ผมพี่เห็นข้างหลังไหม
พี่อบตายแล้ว
คืออันนี้นะเว้ยไม่ใช่ดาร์คไวเดอร์กูยังตายคนแรกอีกเหรอ
ตายแล้ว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 
ดูโคตรสวยไม่พี่เคยได้ยินป่ะสีแดงเป็นหัวหน้า
ไม่เคย
คือพี่โบ๊ทคือเมื่อกี้ผมยิงพี่เองเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสีแดงเป็นน้องเล็กสุดมึงจะหัวได้ยังไงวะเฮ้ย
ปกติสีแดงเป็นแกนลำน่ะแกน
แกนแกนนำหลัก
แกนแกนลำเลยโอ้โหมึงพันลำเลยไหมล่ะ
พูดมัวลิ้นพัน
เฮ้ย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 
แกนนำหลักเออ
พี่เริ่มบอกว่าไม่อยากไอ้บอลรวมอยู่เทเลทับบี้แล้วว่ะแม่ง
ถูกไหมนี่ เอามา
มึงดูหน้าโคตรเอ๋อเลย
ของผมเปล่า ของผมเปล่า
ของเอ็งไม่เท่าไหร่ดูไอ้บอลเนี่ย
มึงอะเฟิร์สมึงอะเด็กปัญญาอ่อน
เอา
ใครมันตายกันจังวะ
เฮ้ย ทุกคนเนี่ยสังเกตสกรีนผมครับ
ครับ
ครับ
นี่ผมพกผมพกมีดไว้ลำลำลำแข้ง
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เป็นไงนะเทเลทบี้
กูไปแล้วกูไปแล้ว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 
ไม่ไม่เป็นอะไรเล่น
ใครเป็นวะพี่
ข้างหลังเมื่อกี้เห็นแล้วอย่ากดนะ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 
ไอตัวเนี้ยเหรอ ตัวไหนวะเดี๋ยว
สตีฟ
เอาสตีฟเหรอ
ไม่สตีฟมันไหนสตีฟหล่อ
พี่วะเฮ้ยวันดีเลยครับพี่มองไม่เห็นเลยเนี่ย
มันอยู่ข้างหน้าพี่เหรอ
ไม่รู้
เป็นเข็มทิศมันชี้ไปข้างหน้า
นี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
ไม่รู้ เอาวิ่งตามกูอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ย
นี่กูเนียนเหรอ
เฮ้ยทะเลทับบี้แม่งดำ
นี่เนียนเหรอเนี่ย
มันดำมากของเฟิร์สอะของเฟิร์ส
อันนี้เนียนอันอันนี้เนียนเหรอ
ของเฟิร์สดำของเฟิร์สดำมาก
อะไรดำพี่
หำ
อะไรดำพูดเกียร์ดี
อะไรดำพี่
เมื่อกี้เนียนได้ไงวะ
เอาเฟิร์สเฟิร์ส
ต้องต้องพูดต้องพูดหำดำแบบไอ้นี่พี่ลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย
เงิน เฮ้ยเฮ้ยมันไม่เห็นพี่มันไม่เห็นพี่
มันไม่เห็นผมเหมือนกันสเต็ปการจุก
มันไม่เห็นพี่มันไม่เห็นพี่มันไม่เห็นพี่กูไป
โอ้โห โอ้ท้องโอ้ Discord กระตุก
เป็นไงมอน
โอ้เฟิร์สหน้า
มอน
โคตรเนียน
มึงนี่แบบนะ
สเต็ปการจุก
เฮ้ยมันไม่เห็นพี่ว่ะเฮ้ยเฮ้ยตกอ่ะ
Hey, what happened?
พอตายไปแล้ว
เฮ้ยผมยังรอด
พี่โบพี่เราเราต้องพูดเราต้องพูดต้องพูดว่าหำดำหำดำแบบลูกทุ่งลูก
เอ็ดเคโอ้รอดจนวินาทีสุดท้ายครับ
เฮ้ย
หอมเนาะ
ผมล้ม
เอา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 โอเปร่าโอเปร่าดีกว่า
หอมเนาะ
มึงมึงต้องมีต้องมีลูกเอื้อนต้องมีลูกเอื้อนหน่อย
เออเออเออ
หำดำ
ถ้าแบบโอถ้าแบบโอเปร่าป้อง ดำ ตอนจบดำวอร์มเสียงอะดำถ้าลองโอเปร่าเฮ้มวอร์มเสียงดำ
แล้วถ้าเป็นเสียงระฆังพี่
ห้ามดำ
ดำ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 
แล้วมันเสียงนี่เหรอโทรโข่งไหมอะแบบเสียงแล้ว <coughs> เสียงทำไปเด้อท่านรักไปเด้อ แอบอีป้องแอบอีแอบอีแอบอีแอบป้องแอบอีป้อง
เขาอยู่ไหนกันนะ
พี่ ผมสีน้ำเงิน
ไม่รู้ตอนนี้พี่พิมพ์แกล้งไอ้พวกฝรั่ง
ที่คุยกับใครพี่โบ๊ทสีน้ำเงิน
มึงสีม่วงป้องไม่สีน้ำเงิน
เออเออกูสีม่วงนี่ว่ะ
ผมเชื่อว่าตรงนี้ผมเนียน
ไอ้ยานะ
เอ้ยมอน
ฮะ
อากาศหายใจมันลดแล้วว่ะ
เชื่อพี่ผมโดนฆ่า
ไม่เป็นรถมันรถแต่มันเลื่อนไม่รถ
อ๋อ
ป้องป้องดูพี่ป้องพี่นี่ชโลมน้ำอยู่
พี่พี่คุยกับใคร
พี่คุยกับมึงกับป้อง
พี่ผมอยู่กับฆาตกรเนี่ยพี่คุยกับใคร
เอ้ากูคุยนี่ขอดกับมึงไงมึงให้กูคุยกับใครล่ะ
อ๋อเหรอ ฆาตกรเป็นผู้หญิงนะฮะผู้หญิงผมสีม่วงม่วง
<laughs>
อ๋อ
เด็กสีม่วงพี่
สีน้ำเงิน
สวัสดีสีเขียว
กูว่ามึงตาบอดสีแล้วป้องมองสีม่วงเป็นสีน้ำเงินมองสีน้ำเงินเป็นสีม่วงเนี่ย ไอ้วัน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 เดี๋ยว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 
พี่ พี่บอสพี่บอสตกใจเมื่อกี้กดอัดคลิปแล้วในกระตุก
อ่าฮะ เอาเหรอ มอนเราจะไม่ตายเว้ย
เฮ้ยหลับ
ผมเห็นทุกคนวาร์ป
ไอ้พี่
เด็กกระตุก
วันนี้เดี๋ยวเนี่ย
อ้าว
โอ
มาแล้วเว้ย้
มาแล้ว
เธอเธอ
อ้าวพี่โบ๊ทเป็นพี่โบ๊ทเป็นนักดีทีฟแล้วพี่โบ๊ทไม่ยิง
เอ้า เอ้าเอ้าเอ้ามอนพี่เป็นตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เอาพี่ไม่ได้ทีป่ะ
เออ เอา
เอาเอา
เอา ปวดหัวเลย
อืม
เฮ้ยบอกแล้วบอกแล้วเปลี่ยน skin เป็นอย่างเงี้ย
ไอ้มอนไม่ได้เป็นพี่มอนไม่ได้เป็น
แหมมันไม่ได้เป็นแหมขำเขาจะอย่างนั้นเฮ้ยได้ไง
Surprise, motherfucker.
คือคือเพิ่งรู้ว่ามันเปลี่ยน skin บอกว่าพี่โบ๊ทถ้าผมเป็น murder ผมจะเปลี่ยน skin นะแล้วคือแบบกูเห็นเลยเมื่อกี้ตาแดงๆเลยบุ๊บบุ๊บเข้ามา
เฮ้ยอย่าคิดว่าเนียน
ปวดหัวเลยเกลียดเกลียดหน้า skin ไอมอนที่ผ่านดูดิมันเปลี่ยน skin ดูดิ ดูดิ
อันนี้ก็เอออันนี้ก็
เหมือนไอ้อันนี้เหมือนจะโหดนะแต่ไม่ใช่อ่ะแม่งตาแดงเลยเนี่ย
มันเปลี่ยนยังไงวะเฮ้ยโทษเถอะ
ไอพี่โบ๊ทรอด้วยดิ
อะไรป้องป้องนี่ป้องแหมป้องไงรอด้วยเนี่ยจำเลยมึงเนี่ยรอด้วยเนี่ย
หล่อด้วยที
ป้องป้องเราเป็นลิงเลยป้อง
ไม่ไว้ใจพี่โบ๊ทหรอพูดอย่างเงี้ย
จิ๊ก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 
โบยไหน
น่ะไม่ต้องไปรู้เลยมึงอะไปไหนก็ไป
ต้องมีสักวัน
แต่ละคนตอนนี้พี่โบ๊ทระแวงทุกคนเลยนะครับผม
พี่โบ๊ทอยู่ไหน เฮ้ยผมว่าพี่โบ๊ทอยู่ตรงต้นไม้ว่ะ
กูแบนกูแบนเฮ้ยเฮ้ยอย่า
เฮ้ยประตูเปิด
ตุ๊กป่าเฉย
ตอนนี้เนี่ยเรากำลัง
Surprise, motherfucker.
เอ่อส่อง
เฮ้ยกูเจอแล้ว ดักก้อนบอลกันดู
พี่บอสช่วยผมด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นไอ้นี่
โอ้ย
กูต้องบอกให้มึงช่วยกูตายแล้วเนี่ย
เอาแล้ว
ใครเป็นอะพี่
ไอ้มันเป็นเหมือนดักก้อนบอลอ่ะไอ้ผมผมน้ำเงินเขียวมันคาดคาดหัว
ดากันบอล
หัวเหมือนดักก้อนบอลอ่ะหัวเหมือนดัก
ฮะ
เคเคซานปะเคซานปะ
ก้อน เดี๋ยวดูว่าหาชุดไม่เจอ
เคซานดีอาร์ซูเปอร์ น่าใช่เคซานอะเคซานอะน่าใช่
คนไหน
เปลี่ยน skin ด้วยเหรอ
ไม่บางทีมันไอ้นั่นไอ้ไออิดป่ะอิดเยบอยดิโมอะ
เฮ้ย
ใช่ป่ะ
เฮ้ยเจอคนเป็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
อุ้ยกูเจอกูจะมาโดนอย่าอย่าอย่ากูนะ
สีดำ
ใจอะพี่
ไม่ใช่นี่หว่า
นั่นไงนั่นไงตัวเคมหน้าเออนั่นแหละเออ
เคซานจริงด้วย
เออนั่นแหละเป็นยังไงโน่ความรักอ่ะเป็นยังไงโน่ความรักอ่ะ
เอาจุ้ยไหน
แล้วแม่งแม่งไล่ฆ่าแต่มอนด้วยนะ
เฮ้ยเอามันโดนมันโดน มันโดนมันโดน
มันมันไล่ฆ่าแต่มอนด้วยมันไม่ฆ่ามันไม่ฆ่าคนอื่นเลย
Nope.
แสดงว่ามันต้องเจ็บแค้นเคืองโกรธโทษชั้นใหญ่มอนแน่ๆ
อ่ะป้องเพลงมา
มันหนีไปแล้วมอน
ชื่อดิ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  ชื่อดิชื่อชื่อดิ
เจ็บแค้นเคืองโกรธฉันใหญ
มันโดนมันโดน่
อุ้ย
นั่น
ไม่ทัน
แต่ก็ไปเก็บสนุกด้วยนะ แรงแล้วผมเขาแรงแล้วเขาแรงแล้วผมแรงแล้วผมเทเลทับบี้หนีผมยิงยิงโดนโอ้โหโอ้โห
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ผมไม่มีธนูธนูมันอยู่ที่อีกคนนึง
ขอบคุณนะครับที่กู้หน้าให้
เนี่ยเห็นว่าเปอร์เซ็นต์มันหลอกอะดูดีมอนยี่สิบเก้ากับสามสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเอาเท่เลยรอบนี้เทเลทับบี้เว้ยยืนกลางเลยเว้ยยืนยืนกลางเลยยืนกลางเลย
ไป ได้ได้
ยืนกลางใช่ไหมพี่ได้ได้ได้
เออเกาะต้นไม้เนี่ยเป็นเป็นสิ่งต้นไม้กันเนี่ย
กลาง
ยืนกลางใช่ไหมยืนกลาง
เฮ้ยเราเราต้องอยู่แบบสิ่งเป็น
ยืนกลาง
ที่เออเดี๋ยวผมอยู่ข้างบนเองเดี๋ยวนะ
ไอ้นี่มันไม่ไม่มีใครเป็นเนี่ยไอ้พี่เฟิร์สขยับดิ
อ่ะไฟกลางไฟกลางเออ
เอ้ยยืนกลางไง
เฮ้ยเต้นกันจังไดก็เบ้าดูเดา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 
ผมว่าผมได้คีย์ค้างแน่
เขาว่าเดาได้ร้อยได้พอยร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มเลย
ได้ครับเราอะไรล่ะ ไม่รู้พอยต์ไปทำอะไรด้วย
โอ้ชิปชิปแดงชิปแดงชิปแดง
ไม่ได้กลัวปะ
ไม่ได้กูวะเออ
ไม่ได้กลัวปะ
กลัว
น่าจะกลัว เฮ้ยเรามีเยอะพี่เรามีเยอะ
ไอ้ป้องมา
มันเลิกกลัวแน่
ป้องมายืนที่ครบเทเลทับบี้เนี่ยคนจะได้มองเห็นว่าเฮ้ยนี่พวกเราคือแก๊งเทเลทับบี้นี่หว่าแต่ไอ้เฟิร์นไม่รวมนะไอ้เฟิร์นไม่รวมเฟิร์นไม่รวม
ๆ
ๆไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมสังเกตอะไรบางอย่างทำไมมันมันเปลี่ยน skin วะ
เฮ้ยโอ้โหไอ้มอนคายป้องกันเลยมอนมันคายป้องกันเลยมอน
กูวิ่งอ่ะ
ยังเปลี่ยนไม่ครบไงยังไม่ถือว่าเป็น
อ๋อ
นี่แค่หัวแตกเฉยๆพี่ไปชนต้นไม้มา
กูหนีแล้วกูหนีแล้ว
ไม่ ยังไงยังไงดูแล้วทางไอมอนก็ต้องเป็น
ม่อนอย่ามาม่อนนั่นไงเสียงอะไรป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะกูวิ่งก่อนแล้ว
<laughs> ต่อหน้าต่อตากูเลยอ่ะ
พี่ป้องพี่ป้องแม่งรอดแบบใคร พี่ป้องเดินตัดหน้าพี่ป้องแม่งรอดได้ไงวะ
พี่บอส
ฮะ
ผมเชื่อแล้วว่ามันกลัวมันเดินมันเดินผ่านเราตรงต้นไม้ทั้งหลายที มันไม่ตีเรา
ใคร
มันมาตีตอนเราแยก
ไอ้มอนเหรอ
ไอตัวผู้หญิง
เอาเหรอไอ้มอนไม่ได้เป็นเหรอ
ไอตัวผู้หญิงไม่ได้เป็น
แล้วมอนมึงเปลี่ยนทำไม
ม่อนแล้วถ้าสมมติพี่ได้ธนูมาแล้วธนูพี่เผลอยิงเล่นไปพี่จะเอาลูกธนูต่อยังไงวะ
ไอเจน
เก็บไปสิพี่
ก็เก็บทองให้สิบลูกไอสิบก้อน
ห่วย
ตอนนี้นะผมฆาตกรกำลังลงไปข้างล่างนะครับว่าไงครับไม่ยังไม่ไหวนะครับกลับย้อนกลับไปทางเดิมเนี่ย
เฮ้ยรวมตัวเปล่ารวมตัวเปล่า
ฮะลงตัวได้ได้ได้
มันเหลือสองเลย
ลงตัวลงตัว
สรุปคือฆาตกรคือใครวะ
ฆาตกรเคยผู้หญิงที่ชื่อเจนนี่มิลเลอร์เนี่ยผมผมอยู่ข้างๆที่พี่โบ๊ทเนี่ยมันมา
เอ้า
จะเ
แล้วพี่
ไม่เห็นไม่เห็น
อ
ไม่เห็นว่ายัดแค่ไม่สังเกต
ไม่เห็น
สี
เฮ้ยพี่บอกเลยไม่มีใครเห็นพี่หรอก
สีพี่อ่ะไม่มีใครเห็นหรอก
สีลอดตีน สีลอดตีน
เฮ้ยหายใจแป๊บ
ไม่ต้องหายใจพี่เลื่อนไม่ลดเลื่อนไม่ลดเลื่อนไม่ลด
อ้าวไม่เห็นกูอีกคนนึง
ไม่อันนี้ไม่ได้เป็นอันนี้ไม่ได้เป็นเขาอาจจะเห็นเขาไม่สนใจ
สวัสดีเจ๊เจ้าเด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 ้าเสียงเดินเสียงเดินเงียบไป
เฮ้ยมอน
เดี๋ยวนะมันมันมีเสียงเดินด้วยเหรอ
มอน
เสียงน้ำไหม
เราเรากดเปิดประตูได้วะ
เอ้ยแล้วก็เปิดแต่มันมันแค่เปิดมันไม่ได้ฆาตกรมันตรวจตามน้ำแล้วมันตรวจตามน้ำ
เดี๋ยว
Surprise, motherfucker.
อ้า
<laughs>
อ้าวชิบหายแล้ว
<laughs> ชิบหายแล้ว
เฮ้ยรอดแล้วพี่ป้องยังไงก็รอดเชื่อผม
เออพี่ป้องรอดพี่ป้องไงก็รอดอะเชื่อผมเชื่อผม
ยังไงก็รอดเนี่ยรอดแน่แน่
มันรู้ได้ไงว่าเราอยู่ไหนอ่ะ
เข็มทิศไงตอนจบมันมีเข็มทิศ
เกมเดเกมตอนเหลือเวลาประมาณสี่สิบกี่วิว่ามันจำได้ปะ
จะมีให้ตลอดเลยยังฆ่าได้จนถึงคนสุดท้ายก็จะมีให้
ไม่พอเหลือเวลาสี่สิบวิอะพี่พี่
แล้วก็ตอนหนึ่งคนสุดท้ายก็มีให้
ตอนใช่หนึ่งคนสุดท้ายก็มีให้เหมือนกัน
โอ้ปวดหัวละ
<laughs>
ไอ้เหี้ยแย่งกันเหลืองอีกมึงอะไรเขาป้องเขาอะไรมึง
ดูดูตรงช่องแชทดูตรงช่องแชท
มา
อ่ะ
not a วาย ที
โอ้ my god คืออะไรวะไอ้สัตว์ตอนแรกแม่งบอกพวกกูมันบอกมันบอกพวกผมเป็นมอดไม่ใช่ วาย ที แต่พอสักพักนึงพอผมพิมพ์ไปแม่งบอกโอ้ my god ผมว่าพี่โบ๊ทเป็นแน่เลยเนี่ยเงียบๆอย่างเงี้ย
พี่ว่าไอมอน
โบ
ไม่
เนี่ยมัน
ทเป็นที่ไหนก็อยู่กับ
น่าไว้ใจ
อยู่ด้วยกันเนี่ย
ผมแหละ อยู่ด้วย
คือ
อ้าวเหรอ
กันเนี่ย
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ค้างเว้ยพี่
มอนอาบิลี่ไอแคนไฟ
พี่เดินไม่ได้เว้ย
พี่บอสโดพี่บอสโด
ฆาตกรฆ่าพี่ไปแล้วตอนนี้มันกำลังขึ้นไปบน
เนี่ยเอา
มันตามผมมันตามผมเอ้ยผมบั๊กผมบั๊ก
บ๊ายบายเฟิร์ส
ผมตายผมตายมันบั๊กอะเมื่อกี้บั๊กอะ
เออมันบั๊กอะพี่เดินไม่ได้ไอตัวที่มีสายฟ้าล่อข้างหลังอะชุดมันจะเละๆเละๆหน่อยอะ
ใช่
เฮ้ยมอนมอนเอามีไปมอน
นั่นแหละมันวิ่งมามอดแล้วมอดมึงตาย
อ้า
โคตรกระตุกเลยเมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ย
ไอ้มอนไปไหนมอนยังมอนยังรอดได้ไงวะมอนเก็บธนูเก็บธนูลงล่างโดดลงล่างมอนโดดลง
เนี่ย
ยิงยิง
ล่าง มอนโดดลงล่าง
ยิง
มอนโดดลงไปแล้วมอนโดดลงโดดลงแล้วมอนไม่โดดลงไปแล้วเออ
โอ้
เออ
ยยอด
สุดยอด
เผาขน
บ้าน
เมื่อกี้กูเกือบหลอนแล้วถ้ากูไม่ตายเมื่อกี้จานหลังยิงเลยเอ้ย
มามาอีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่งมาตาหนึ่ง
โอ้พี่ผม ผมบั๊กอะผมบั๊ก
น่ะ
แกง
เฮ้ย
ต้นไม้มาต้นไม้มาต้นไม้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โดนใจฉันเล
ไม่
ย
วัดไม่อย่าไล่กูสิโบ
ไอมอนไม่ได้เป็นไอมอนไม่ได้เป็น
เอาแล้ว
ใครเป็น
ไอคนที่เดินตามหลังมอนอะ
อ้าว
เรียบร้อยตาย
เฮ้ยมึงดูพี่พี่ที่สี่โคตรเข้าเลยอะ
ผมบอกแล้วมอนไม่ได้เป็นเพราะฆาตกรมันฆ่ากูก่อน
เฟิร์สเฟิร์สดูเฟิร์สเฟิร์สดูพี่เฟิร์สโอ้โหสี่โคตรเข้า
โคตรแดง
ต้องก้มหัวนะอย่าเขาเห็นแว่นต้องก้มต้องก้มหัวนะอย่าเขาเห็นแว่น
กูกูก็หนีนะพอเฟิร์สบอกไอมอนไม่ได้เป็นกูก็หยุดพอมันพูดคำว่าไอตัวข้างหลังไอมอนจะเป็น
เฮ้ย
ตาย
มึงดูเลยพี่ต้องสีเข้ากำแพงเว้ยเห็นปะ
อันนึงอันนึง
เฮ้ย ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วเขาอยู่ตรง Nether พี่โบ๊ทอยู่ตรง Nether
เอ้ยไหนวะไหนวะ
อ้าวเฮ้ย
อ๋อ
หาไม่เจอ
น่ะผมว่าไม่เนียนอ่ะ
ฮะไม่เนี่ยกูก้มก็ได้
ไม่เนียนไม่เนียนไม่เนียน
เอ้า ไม่น่าก้มเลย
ไอ้เหี้ยแอบโคตรเนียน
ไม่น่าก้มเลยผมผมไปไหนแล้วคนนั้นอะ
อะไร
ลบเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
พี่ต้องหาหาที่แบบเป็นเข้ากับตัวหน่อยอยู่
บอสอยู่ไหนพี่
น่ะน่ะน่ะ
เนี่ยอะไรพี่
ไอมอนอยู่ไหนมอน พี่ป้องอยู่ไหนพี่ป้อง
ไอ้พี่ป้อง ป้อง
อย่ามอดมึงไปใกล้ๆกู
เฮ้ยอยู่กับผมแล้วปลอดภัยผมบินนี่
อ๋อโอเคกูกูมั่นใจ
ฮะพี่มีมอนมินี่เราจะไม่อยู่กับมอนนะฮะ
เออ ไอ้
ฆาตกรคือใคร
ฆาตกรมันวิ่งตามผมอยู่ยังไม่มั่นใจดูแบบ
ไม่เป็นใคร
อ้าวเอ๊ะตีเนียนนี่หว่าเราอะ
อันนึง อันนึงอันนึงอันนึงหน้าหรือหลังวะ
เฮ้ย
มามึงจะวิ่งไปวิ่งมาทำไม
มันมันมันมีคนวิ่งตามผมหลายคนมากพี่
อ๋อเฟิร์สมีคนวิ่งตามคนถือชุดเขียวๆเออเออมีโปเกมอนด้วยลาเออ
คือผมไม่ไว้ใจก็ตรงที่มันวิ่งตามผมนี่แหละ
บอสตายแล้วอ่ะ
โอเคไอ้ไนกี้ไอ้ไนกี้ไอ้แรงไอ้แรงหนึ่งสามสามเจ็ดไอ้แรงหนึ่งสามสามเจ็ด
มันชุดยังไงอ่ะ
นี่ไอ้ชุดไอ้เสื้อไนกี้อ่ะ
โปเกมอนอะโปเกมอนอะ
เสื้อไนกี้ไม่เหรอ
อ๋อแรงแรงสามสามเจ็ดนั่นแหละเออ
โปเกมอนวิ่งตามผมไปเนี่ยมันจะเป็นได้ไงพี่
อ่ะเออดีม
นี่ไง
อ้าวชนะเฉยเลย
าก เออ
กูว่ากูสุดท้ายมาหลายรอบแล้ว
ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ไฮโล
อ่ะฮะ
หนูตามที่เจ้ามือ
โห ไม่ชอบมือ
พี่ผมเพิ่งไปเรียนเรื่องอาหารมาเว้ย
ไปพี่ป้อง
อ่ะ
ทหารอะไรพี่
แล้วทีเนี้ยเรียนเรื่องการใช้มีดมามีดแต่ละอย่างเรียกไม่เหมือนกันนะเว้ยมีดเล็กเขาไม่ได้เรียกมีดเล็กธรรมดานะพี่
อ่ะ เรียกเรียกว่าเล็ก small ใช่ไหม
เขาเรียกว่า
ถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ใหญ่อะมีดใช่ป่ะใช่ป่ะ
เออ ใช่
ถ้า
ใครก็ได้กดกับดักที่กูต้องการตาย
ถ้ามีดโคตรเล็กอะ
ถ้ามี
ถ้ามีดโคตรเล็กอะ
ถ้ามีดกลางถ้ามีถ้ามีดกลางอะมีดถ้ามีดใหญ่อะมีดถ้ามีดเล็กอะมีดถ้ามีคนเล็กอะ
มีด
พี่ป้าพี่ป้าพี่ป้าเปิดบุ๊กใช่ไหมเปิดบุ๊กใช่ไหม
เออ กูกำลังจะง้างยิงไอ้ตั้นไอ้ต้าไอ้ไอ้มอนเลยเนี่ยกูกำลังง้าง
ตอนนี้นะครับใครก็ได้เปิดกับดักที่กูต้องการตาย
เก็บธนูไปเจ้าจงเก็บธนูไปกูนี่มีดเลยครับ
ป้องป้องเวลาพี่พี่รู้ละเวลาเขาไปซ่อมเวลาซ่อมรถอะพี่รู้ว่าช่างเขาสื่อสารยังไงเว้ย
ยังไงพี่
เฮ้ยน้องเอาไขควงอันใหญ่มาไม่อันใหญ่อันเล็กถูกป่ะ
อืม
อืม
เฮ้ยไอ้สมมติตั้งชื่อว่าไอ้ป๊อปไอ้ป๊อปเอาไขไขควงให้หน่อยดิไขควงอันเล็กใหญ่พี่ไขควงไขควงนั่นแหละ
เฮ้ยมอนเดินขึ้นข้างบนแล้วให้คนกดกับดักตายเชื่อพี่
ถ้า ถ้าไขควงอันใหญ่ลูกพี่เอาไขควงอันใหญ่หน่อยไขควงถ้าเล็กอะไขควง
ฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายก็ได้วะ
ป้องป้องป้องถ้ามีดเล็กอะป้อง
ผมก็ยังไม่จบนะ
ถ้ามีดใหญ่อะ
มีด
ถ้ามีดเล็กอะถ้าไขควงเล็กไขควงเล็กอะ
โอ้ย ปวดหัว
เอาละก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะก่อนที่จะปวดหัวไป
ไอ้ป้องป้องจบจบคลิปแบบเล็กจบคลิปแบบเล็ก
เออวันนี้ก็ขอสนับสนุนคำว่า
เล็กเล็กไอ้สัตว์เล็กเล็ก แต่ลืมกดไลค์ครับ subscribe มาติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันมีด ป้อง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  ป้องพี่รู้ไว้ป้องป้องมันมีมีดสั้นมีดยาวเว้ยมีดสั้นต้องถ้าถ้ามีถ้ามียาวอ่ะมีด
เออมันมาอีกตาหนึ่งก็ได้มันมาอีกตาหนึ่งก็ได้ กูว่าคงไม่ได้จบแบบนี้ ก็ได้ ก็ได้
เสียงไอ้มอนเหรอวะ
อ่ะ เดี๋ยวจบคลิปนี้ก็ตัดออกเลยนะ
เมื่อกี้ผมปาเมาส์
จบ
ป้อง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 ถ้ามีสั้นอะป้องถ้ามีสั้นอะถ้ามียาวอะ ถ้ามีใหญ่อะ
มีด
มีดพี่ป้องเอามีดสั้นแบบโคตรยาว
ป้อง ป้องป้องมีดมีดไม่หาเว้ยต้องไขต้องป้อง ป้องมีดมันไม่มีดไม่หาต้องไขควงเว้ย ต้องไขควงเว้ยไขควงเล็กอะไขควง
ขอไขควงอันใหญ่ยาว
ไอ้ควง
ยาว
มึงให้กูเล่นอะไรเนี่ย
เฮ้ยพอแล้วเป็ดตัดคลิปเถอะ
บายบายครับบายครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้เอาให้จบวันนี้ก่อน
อ๋อ
ไหนๆก็เล่นแล้ว
ไขควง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 เลย ปะแจปะแจปะแจ ซ่อมซ่อม
เดี๋ยวนะแม่งมีการปิดปิดตายกูด้วยนะไอ้มอนมึงมึง
ไอ้ลองลองนี่ปิกาจูตัวเล็กอะ
มอน
ไอ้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 ป้องปิกาจูตัวเล็ก
ปิกา
กูจะตายแล้วนะกูขำจะตายแล้ว
มอนมึงเปลี่ยนชื่ออย่างนี้หมายความว่าไงมอน
ความ
หมายความ
ความ
ความ
เออมอนมอน
แต่มันมันเปลี่ยนแกล้งพี่
ป้อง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 มอนมอนเล็กมอนเล็ก
มันจบแล้ว
ป้องมอนเล็กเนี่ย
มัน
กูว่าพวกพวกกูว่าพวกพวกเราโดนหลาย
โอเค
เวลา
หลุมมันเนี่ย
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ลาลาไปเพียงเท่านี้จริงๆนะครับผมก็ไว้
กูออก กูออกเกมเลย
อืม
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกด subscribe ทุกคนด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ
อย่าลืมนะครับผม
บ๊ายบาย
ดูซับแบบนี้กันพี่
อย่าลืมนะครับผม
อย่าลืมนะครับผม
มีด
โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม
เอาละครับผมถ้าคุณชื่นชอบคลิปของผมนะครับผมอย่าลืมนะครับผมกดติดตามตรงนี้ตรงนี้เลยปุ่มสีแดงตรงนี้ครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆทุกวันนะครับผมที่ผมปล่อยและอย่างที่สองครับขาดไม่ได้เลยนะฮะปุ่มกระดิ่งครับผมนี่ถ้าลืมกดไปนะครับจะดูคลิปไม่ทันเพื่อนนะครับ แล้วคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกครั้งเลยเวลาคลิปผมปล่อยและเจอกันนะครับบ๊ายบุย